สบายดี พี่น้องครับ เจอแม่ค้าสวยขายปลาในตลาดปากเซครับ แม่ค้าปลาใดแซ่บ
แม่ค้าแซ่บกว่าหมู่ ปลาแซ่บ
แม่ค้าแซ่บกว่าหมู่หวะ แม่ค้าชื่อหยังครับ
ชื่อหล้า
น้องล่าเนาะ น้องล่าสาวปากเซขายปลาตลาด
แม่น
พี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาอุดหนุนเมนูปลาซ่อยน้องล่าสาวปากเซครับ
ปลาเนื้ออ่อนโลหนึ่งสิ 380 บาท อ๋อ ปลานี่ปิ้งแซ่บ หาก้างสิหลาย
อันนี้คือปลาที่น้องล่าว่าปิ้งกินแซ่บพี่น้องครับ เขาเรียกว่าปลาหยังน้องล่า
ปลาสะอี
น้องล่า ปลาสะอีนี่ปิ้งหรือว่าก้อยแซ่บอะนะ
ปิ้งก็ได้ ก้อยก็ได้ ได้เบิดสอง
แซ่บสองเนาะ
แม่นแล้ว แล้วแต่ผู้มัก
อ๋อ ถ้าแม่นน้องล่าปิ้งกินแซ่บเนาะน้องล่าเนาะ
สลับหนึ่งเลย เป็นคนให้ลูกกินแซ่บ
ถ้าอยากกินเมนูปลาน้ำโขงแซ่บต้องมาที่ตลาดปากเซเด้อพี่น้อง ร้านนี้ครับ แม่ค้าสวยครับ น้องล่า น้องล่า
โสดได้
มาขายทุกมื้อเลยวะ
แม่น แม่น มาขายทุกมื้อ
โดย อันนี้ปลาหยังน้องล่านี่
อันนั้นปลาพอ
ปลาพอใหญ่เนาะ แม่ไข่วะ
แม่น แม่น ไข่ ไข่เต็มท้อง มีแต่ไข่เลย
โดย
บ่หลายปานใด
โดย นี่คือแม่ของน้องล่าขายปลาน้ำโขง จะเป็นปลาพวกปลาเนื้ออ่อน นี่ปลายังไม่ขายนะ ปลาเพาะเนาะ ปลาเพาะพี่น้องครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาแซ่บครับ กำลังจะมืดซุ่มครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาได้เมนูปลาน้ำโขงแล้วครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกับข้าวกินแลงครับ นี่ให้ทิปเลย 200,000 เลย
น้องลาขอฝากร้านเด้อ ที่ตลาดปากเซ ตลาดลาวเมือง
ใจเด้อ
ทอดมาตี 10 บาท
บรรยากาศยามแลงครับที่ตลาดปากเซ แขวงจำปาสัก สปป.ลาวครับพี่น้อง แม่กองออนทัวร์พามาเที่ยว พามาออนทัวร์ที่ลาวใต้ สุดยอดตลาดขายเมนูปลาน้ำโขงหลายแฮงครับ สดๆ ในตลาดเลยครับพี่น้อง ปลาตอง ปลาเนื้ออ่อน แล้วก็พวกปลาอีตุหลายแฮงครับ ปลาอีตุนี่เพิ่นขายโลละ 100 บาทครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ พี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายหน่อไม้สดครับ ขายในตลาดพี่น้อง หน่อไม้สด ส่วนนี้ปลามีตัวใหญ่ครับ ปลาก้อยแซ่บ แล้วก็มีปลาเนื้ออ่อนด้วยครับ ปลาลิง ปลาหูหมากเลย อันนี้จะเป็นปลาแค่ใหญ่ครับร้านนี้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาด ปลาแค่ใหญ่ก็มีปลาอีตุครับ
จุดนี้เรียกกันว่าตลาดใหม่เมืองปากเซ หรือเรียกกันว่าตลาดดาวเรืองครับ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดที่ลาวใต้ครับพี่น้อง ร้านนี้ครับพี่น้อง ปลาเก็ดที่เป็นกองเลยครับ เพิ่นขายโลละ 30,000 กีบ เงินไทยอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลหนึ่งครับพี่น้อง หลายๆ ครับ ปลาใน ปลาอีตุ ปลาเอิน ปลาเก็ดครับพี่น้องครับ เป็นปลาก้อย กินแซ่บครับพี่น้อง หลายแฮง มีตัวใหญ่ครับ ปลาคบก็มีครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาเพาะก็เริ่มมีขาย
ปลาพอนใหญ่แล้วก็มีปลาอีตุครับ ร้านนี้ครับ
ปาโธ่พี่น้อง ร้านนี้เพิ่นเอาปลาอีตู้มาขายเป็นกองๆ เลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ เพิ่นขายโลละ 100 บาทครับ ปลาก้อยแซ่บพี่น้อง แล้วก็จะมีพวกปลาเนื้ออ่อนแดดเดียว จะเป็นปลายอนตากแห้ง เพิ่นเอามาวางขายในตลาด มื้อนี้ผมมาถืกมื้อที่ฝนตกรินๆ ครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าก็พากันมานั่งขายของคือเก่าพี่น้อง ที่เมืองปากเซ ตลาดเช้ากับตลาดแลงน่าเที่ยวน่าชมทั้งสองตลาด เพราะว่าเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีเมนูปลาน้ำโขงหลาย ใครที่มักกินเมนูปลาน้ำโขงที่ลาวใต้เลยครับพี่น้อง เป็นแหล่งที่หาปลาน้ำโขงได้หลายที่สุดครับ สะออนเด้ ปลาน้ำโขงมีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ช่วงนี้ที่ลาวใต้นี่ปลาน้ำโขงนี่เต็มไปด้วยพวกปลาเก็ดครับ ปลาเพาะก็พอมีให้กินอยู่ครับ กำลังขึ้นครับ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดแลงที่เมืองปากเซ น้องหล้าแม่ค้าขายปลาน้ำโขงสดๆ ในตลาด สวยน่ารัก เดี๋ยวทริปนี้ผมพาเลาะเที่ยวออนทัวร์ที่แขวงจำปาสักลาวใต้กันแบบยาวๆ เลยครับ ปากซอง จำปาสัก เมืองสุขุมา เมืองโขง สุดเขตลาวใต้ เราเจอกันเด้อครับ แม่โขงออนทัวร์เลาะเที่ยวสองฝั่งโขงไทยลาวครับ